สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบักแคนตาลูปในกระถางค่ะ งามบ่ค่ะ ลองปลูกเบิ่งบ่รู้ว่าสิได้กินบ่ นี่ค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆ ที่มีพื้นที่น้อยๆและอยากปลูก <laughs> เฮ็ดกรงให้มัน มันไต่ขึ้นมา กำลังออกค่ะ มือมันกำลังออกแล้วกำลังไต่ออกมาแล้วมือมันกำลังเกาะขึ้นแล้ว ว่าสิให้มันเลื้อยออกไปข้างนอกเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเอาไอ้ตะข่ายนี่ออกให้มันเลื้อยลงพื้น ให้มันเลื้อยไปทางพู้น เหตุผลที่เอาไอ้อันนี้มาล้อมไว้คือ กระรอกมันหลาย นี่ค่ะ มีหลายอย่างอยู่ค่ะที่ปลูกใส่กระถางไว้ มีถั่วพร้อม มีแตง อันนี้แคนตาลูปค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักแตง ปลูกในกระถางคือกันค่ะ นี่ค่ะ บักแตง เอ้าคือโยกเยกเลยบ่แข็งแรง อย่าได้ปักใหม่อยู่นี่ สูงแล้ว ลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่ง บ่รู้ว่าสิได้กินบ่ บ่ได้กินก็บ่เป็นหยัง <laughs> ปลูกเบิ่งใบมัน สิได้รู้ว่า เออ ปลูกใส่กระถางได้ผลหรือบ่ได้ผล ถ้าบ่ได้ผลปีต่อไปเราก็สิเอาลงดิน กระถางก็ไว้ถ้าปลูกบักพริก บักแตงอันนี้ งามแล้ว อันนี้บักถั่วค่ะนี่ ยังเป็นเบี้ยอยู่ เอาเหล็กปิดไว้ กันกระรอก แมงไม้กิน อันนี้ก็กระรอกกินใบ บ่รู้มันใหญ่ช้าคัก เพาะจากเม็ดค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่กระถางหนึ่ง อันนี้ก็เริ่มแล้ว เริ่มแตกยอดแล้ว สิได้กินอยู่แล้วมั้ง อันนี้งามค่ะ อันนี้เริ่มงามแล้ว ปลูกพร้อมกันนะคะ ปลูกมื้อเดียวกันเบิดเลย อันนี้ปลูกไว้แล้วมันบ่ขึ้นค่ะ บักถั่วมันบ่ขึ้นก็เลย โอ้ย เสียดาย ก็เลยเอาบักพริกมาหว่านใส่ บักพริกขึ้นมา บักถั่วก็ขึ้นมานำบัดนี้ ตัดสินใจบ่ถูก จักสิเอาบักพริกหรือบักถั่ว เอามารวมกันไว้จั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวบักพริกใหญ่จักหน่อยจั่งถอนไปปลูก นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเบี้ยบักพริกคือกันค่ะ มันหนาโพด เกิดมาเป็น โอ้ หลายร้อยต้นอยู่ จักสิปลูกจั่งใดจั่งสิเบิด อันนี้ก็เป็นต้นหอม นี่ก็ต้นหอมคือกันค่ะ อันนี้ใบกะเพรา เขือเทศค่ะ เขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศ อันนี้คือเม็ดมันปีที่แล้ว มันหล่นลงมา มันก็ขึ้น ก็เลยใส่ดินใส่ปุ๋ยไว้ อันนี้คือผักอีตู่ ปิดไว้ กระรอกมันหลาย กระรอกคุ้ย ขึ้นมาหลายคือกัน ต้องหาแนวปิดทุกอย่างค่ะ อิหยังอีกบัดนี้สิโชว์พี่น้อง <laughs> มะเขือเทศ อ๋อ อันนี้ก็บักแพว อันนี้ชำจากกิ่ง เราซื้อมากินแล้วเราก็แบ่งเอามาชำไว้ คือกันกับใบกะเพรา เอากิ่งมันมาชำคือกัน อันนี้ก็คือกันค่ะ แล้วก็นำเสนอหยังอีก อ๋อ ผักกะแยง อันนี้ก็ผักอีตู่คือกัน ชำจากกิ่ง กำลังขึ้น อันนี้ผักบั่ว อันนี้ผักกะแยงค่ะ ผักกะแยง ชำจากกิ่ง ซื้อมาแล้วก็เสียบไว้ ขึ้นอยู่ค่ะ อันนั้นก็แม่น อันนั้นคือสิตาย ภูมิใจนำเสนอบัดนี้ ผักอีตู่ชำจากกิ่ง นี่ค่ะ เกิดง่ายง่ายค่ะ เด็ดยอดเสียบเลย อันนี้ยอดมันหล่นลง เกิดเสย <laughs> อันนี้คือผักหอมป้อม ปิดไว้ กระรอกหลาย นี่ค่ะ หอมป้อม อันนี้น่าจะเป็น จำบ่ได้ ผักชีลาวมั้ง แม่นอยู่ดอกต้นมัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักโหระพาค่ะ ชำจากกิ่งคือกัน สวนน้อยๆหลังบ้าน แดดบ่หลายมันก็บ่ค่อยงามเท่าใดค่ะ นี่บักพริก แมงไม้กิน ใบเริ่มสอยแล้ว ต้องลากออกไปหาแดด ลากหนีจากหมู่ อยู่ใกล้ผักอีตู่แล้ว ผักอีตู่ได้แบบกินเป็นใบโหระพา อ๋อ อันนี้คือผักสะแงะ รู้จักบ่คะผักสะแงะ นี่ค่ะ เกิดแล้ว นี่ค่ะ หว่านนำกันสองพันธุ์ อันนี้พันธุ์ต้นใหญ่ ทางพู้นเป็นพันธุ์ต้นน้อย ค่ะ กินคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าพันธุ์ต้นน้อยน้อยมันสิน้อยน้อย พันธุ์ต้นใหญ่มันก็สิใหญ่ใหญ่อวบอวบ ปิดไว้กระรอกหลาย ให้มันลำต้นมันยืนแบบ ยืนได้ของมันเต็มที่ก่อนจั่งเปิดออก ซั้นน่ะบ่ได้กินค่ะ กระรอกมันคุ้ยเบิด อันนี้ก็บักแรดิช บ่รู้ว่าสิเกิดหัวบ่ ถี่โพดมั้ง นี่แหละค่ะ สวนน้อยน้อย ทางพู้นก็ปลูกต้นไผ่ ปลูกหน่อไม้ <laughs> ปลูกหน่อไม้พู้น อันนี้ปิดไว้ อันนี้ก็บักถั่วคือกันค่ะ เอาตะกร้าครอบไว้ กระรอกหลาย ป้องกันทุกรูปแบบ แคนตาลูป ว่าสิปลูกบักแตงโมหาเม็ดมันบ่ได้ อันนี้หว่านผักชีลาวไว้ค่ะ ยังทันได้ขึ้นอยู่ ไปอีกหอมป้อมนี่ขึ้นดีดี อันนี้หอมป้อมนี่เม็ดมันซื้ออยู่นี่แหละค่ะ เม็ดซื้ออยู่ร้าน บ่ได้เอามาแต่ไทยดอก นี่ค่ะ ทางหน้าบ้านพู้นก็มีคือกัน มีบักแตง เดี๋ยวมื้อหลังสิพาออกไปเบิ่งค่ะ อ๋อ เป็นหน่วยแล้วนี่ เป็นหน่วยแล้ว อันนี้ค่ะ มาเบิ่งอันนี้มันหล่นลงพื้นมันเกิดค่ะ เนี่ย ผักอิหยังนะ เดี๋ยว ผักขึ้นฉ่าย ออกดอกละ มันหล่นลงพื้นปีที่แล้ว ปีนี้บ่ได้ปลูก เพราะว่าปีที่แล้วปลูกแล้วบ่ค่อยได้กินมัน เพราะบ่มักกิน กะเม็ดกะเก็บไว้อยู่ มันขูลงพื้นมันเกิดขึ้นมา <laughs> ผักชีลาวปนเกิดขึ้นมานำเขา ผักกะแยง <laughs> อันนี้หอมบัว ปลูกมันบ่เกิด ก็เลยเอาต้นเสียบเลย กับบัวคือกัน โอเคเนาะค่ะเนาะ เอาสวนน้อยๆในต่างแดนมาฝากเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ